สวัสดีครับ ผมชื่อปอมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม ช่องที่จะให้ความรู้และคำแนะนำในเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับผู้ชายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเส้นผม การรีวิวผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้ชาย การดูแลสุขภาพแล้วก็ฟิตเนสนะครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของผมร่วงเยอะผิดปกติ คุณอาจจะเปลี่ยนแชมพูมาแล้วหลายต่อหลายยี่ห้อ ใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าเซรั่มในการแก้ปัญหามาแล้วเนี่ยมากมาย หรือแม้กระทั่งการกินอาหารเสริมตัว Biotin นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อให้คุณลองตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับปัญหาผมร่วงของตัวเอง ซึ่งสิ่งที่สำคัญและก็ควรปรับเปลี่ยนเนี่ยอาจจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่คุณอาจจะมองข้ามไป คลิปนี้ก็อาจจะยาวสักหน่อยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าอาจจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของเส้นผมให้คุณได้อย่างแน่นอนไม่มากก็น้อย จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันได้เลยครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของการสระผม หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแค่เรื่องการสระผมทำไมเราถึงควรจะใส่ใจแล้วก็ต้องสนใจเป็นพิเศษ อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าสิ่งสำคัญมันอาจจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่คุณมองข้าม ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่หลักของแชมพูเนี่ยก็คือการทำความสะอาดหนังศีรษะเป็นหลัก สิ่งที่คุณควรจะโฟกัสระหว่างการสระผมเนี่ยก็คือหนังศีรษะของคุณ เพราะเป็นส่วนที่ช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับเส้นผม บางคนระหว่างสระผมก็อาจจะมุ่งความสนใจไปที่เส้นผมเป็นหลักนะครับ คือฟองต้องเยอะแล้วก็ลงให้ทั่วถูขยี้อย่างมันมือ เสมือนเจ็บแค้นเคืองโกรธกันมานาน และนั่นก็คือการทำลายเส้นผมของตัวเองทางอ้อมนะครับ ที่หลายคนมักจะเจอเวลาเส้นผมของคุณขาดหลุดร่วงระหว่างสระผมไปจำนวนเยอะๆนั่นเอง พฤติกรรมที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือระหว่างสระผมเนี่ยให้คุณถูทำความสะอาดหนังศีรษะอย่างเบามือ และก็ใจเย็นนะครับ เพื่อให้หนังศีรษะของคุณเนี่ยได้ผ่อนคลาย แล้วก็เพิ่มระบบไหลเวียนเลือด ซึ่งจะช่วยทำให้หนังศีรษะของเรานั้นแข็งแรงขึ้น ส่งผลไปถึงเส้นผมของคุณก็จะแข็งแรงขึ้นครับ อย่างที่สองเรื่องของครีมนวดนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเปรียบเทียบเพื่อให้หลายคนเข้าใจง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเส้นผมของคนเราเนี่ยเปรียบเสมือนต้นไม้หนึ่งต้นหนังศีรษะของเราก็คือดิน ปุ๋ยที่ใส่ดินเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตและแข็งแรงก็คือแชมพู ส่วนสิ่งที่ช่วยกำจัดวัชพืช และช่วยทำให้ใบไม้สวยนั่นก็คือครีมนวดครับ หลายคนคงจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่าหน้าที่ของครีมนวดก็คือทำให้เส้นผมของเรานั้นนะพลิ้วสวย การใช้งานของครีมนวดเราจึงต้องควรโฟกัสไปที่เส้นผมเป็นหลัก และควรหลีกหนีให้ห่างจากหนังศีรษะนะครับ เพราะอาจจะทำให้ครีมนวดเนี่ยตกค้างอยู่บนหนังศีรษะไปอุดตันรูขุมขนแล้วก็ทำให้เส้นผมของเราเนี่ยหลุดร่วง อย่างที่สามนะครับ อาหารเสริม Biotin อาหารเสริมตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าหลายคนคงจะต้องรู้จักกันเป็นแน่แท้ หากเรา search ไปที่หน้า Google ในปัญหาในเรื่องของผมร่วง วิตามินตัวนี้จะต้องโผล่มาที่หน้าฟีดอย่างแน่นอนครับ หลายคนที่สั่งมากินก็อาจจะไม่เห็นผลนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณโฟกัสอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของอาหารหลัก หากคุณเป็นคนที่ชอบกินอาหารจานด่วนฟาสต์ฟู้ดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นประจำทุกวันเนี่ยแล้วก็กิน Biotin เพื่อที่จะช่วยรักษาผมร่วงด้วยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นผลเท่าที่ควรนะครับ และพฤติกรรมการกินแบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุหรือปัญหาหลักที่ทำให้ผมคุณร่วงอยู่ก็เป็นได้ครับ ลองปรับเรื่องอาหารการกินด้วยนะครับ เน้นไปที่โปรตีนแล้วก็วิตามินเป็นหลัก อย่างที่สี่ ความชื้นของหนังศีรษะ หลายคนที่สระผมก่อนนอนนะครับ เมื่อสระผมเสร็จเป่าผมจนแห้งแล้วจึงค่อยเข้านอน จุดหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตบวกกับสมมุติฐานในข้อนี้ก็คือ ตอนหลังจากที่เราเป่าผมจนแห้งสนิทแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าหนังศีรษะของเราเนี่ยยังคงมีความชื้นอยู่ ซึ่งยังไม่แห้งสนิทดี ก่อนนอนเมื่อผมเราแห้งแล้วเนี่ยนะครับคุณก็ควรจะลองสังเกตหรือลองเอามือจับหนังศีรษะดูด้วยนะครับว่ายังมีความชื้นอยู่ไหม ถ้าโดยส่วนตัวผมจะแบ่งการเป่าผมออกเป็นสอง part part แรกก็คือเป่าเน้นที่เส้นผมให้แห้งก่อน ส่วนอีก part ก็คือจะเป่าเน้นบริเวณหนังศีรษะจนทั่ว เพราะถ้าหากเส้นผมเราแห้งแล้วเนี่ยแต่ว่าหนังศีรษะเรายังมีความชื้นอยู่แล้วเราเข้านอนเลย ก็อาจจะเกิดเชื้อราบนหนังศีรษะของเราได้ครับ ก็เป็นปัญหาที่ทำให้เส้นผมของเราขาดหลุดร่วงอยู่ดี ข้อที่ห้านะครับเว้นช่วงสระผมมากกว่าสามวันขึ้นไปคำว่าสระผมในที่นี้ผมขอนิยามทั้งในส่วนของการลงแชมพูแล้วก็สระผมด้วยน้ำธรรมดานะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าการที่เราไม่สระผมหลายๆวันทั้งที่เส้นผมของเราก็ไม่ได้สกปรกมันส่งผลทำให้เส้นผมของเราเนี่ยหลุดร่วงได้ด้วยเหรอ เพราะบางคนก็อาจจะ work from home อยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้ออกไปไหนทำให้เส้นผมของเราเนี่ยไม่ได้เผชิญกับมลภาวะต่างๆภายนอก ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้สระผมหรือว่าเว้นช่วงการสระมากกว่าสามวันขึ้นไป อันนี้ที่ผมอยากจะให้โฟกัสเนี่ยก็คือเรื่องของหนังศีรษะเป็นหลักนะครับ ไม่ใช่เส้นผม จริงอยู่นะครับว่าเส้นผมของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้สกปรกหรือว่าไม่ได้เจอกับมลภาวะภายนอก แต่ว่าหนังศีรษะของเราเนี่ยก็มีสิ่งสกปรกที่เกิดขึ้นจากมลภาวะภายในอยู่ดี นั่นก็คือของเสียที่ถูกขับออกมาในรูปของเหงื่อครับ ที่แม้จะถูกขับออกมาเพียงน้อยนิด ไม่ว่าจะเกิดจากพฤติกรรมจากการเคลื่อนไหวร่างกาย หรือสภาพอากาศ หากปล่อยทิ้งไว้หลายวันก็จะเกิดการหมักหมมครับ อาจทำให้เกิดเชื้อราคันหัวหรือว่าเป็นรังแคได้ ทางที่ดีคุณก็ควรจะสระผมทุก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ หากไม่ได้สกปรกมาก ก็อาจจะล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าก็ยังดี โดยที่ไม่ต้องลงแชมพู ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งข้อสังเกตสิ่งสำคัญที่อาจจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่เรามองข้ามไป จนอาจจะนำไปสู่ปัญหาผมร่วงที่เราแก้ไม่หาย สิ่งที่ผมหยิบยกขึ้นมาเนี่ยเป็นเพียงสมมุติฐานเท่านั้นนะครับ บางข้อก็อาจจะมีข้อมูลอ้างอิง และบางข้อก็อาจจะไม่มี เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย